ช่วงอ่านไพ่ไปเรื่อยกับเตยนะคะ กับหัวข้อ random ที่รับฟังได้ทุกท่านทุกคนนะคะ ขอแค่พลังงานตรงก็มีแนวโน้มว่าข้อความจากหน้าไพ่จะพูดถึงคุณ จะไม่มีหัวข้อนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ แบบพูดไปเรื่อยอ่านไปเรื่อยตามสไตล์เนาะ ก็มาดูกันนะคะว่าข้อความจากหน้าไพ่วันนี้ อยากจะส่งถึงใครนะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณก่อน วันนี้ New Moon ในราศีกุมนะคะ คลาส The Power of the Universe เริ่มเรียนวันแรกนะคะ ยังอยู่ในราคาโปรอยู่นะ ก่อนราคาเต็มนะจ๊ะ รายละเอียดอ่านได้ที่หน้าเพจหรือในชุมนุมได้เลย พลังงานวันนี้เป็นพลังงานของใครคะ อัศวินถือ อัศวินถือไม้เท้า สำรับเนี้ยเป็นสำรับที่อัศวินน่ะดูนิ่งมากเลยนะคะ ปกติแล้วสำรับอื่นๆเนี่ย อัศวินมันจะเป็นเรื่องของการ action แต่อันเนี้ยเหมือนคนที่เจอ เจอจุดที่มั่นคงในตัวเอง เจอที่ที่ใช่ เจอ อะไรที่คุณจะแบบลงหลักปักฐานน่ะ มันเหมือนการตัดสินใจ มันเป็นพลังงานของคนที่ ตัดสินใจหนักแน่น แล้วแน่ชัดว่าชีวิตของคุณจากนี้จะทำอะไรต่อไปนะคะ มันเป็นความมั่นคง มากที่สุด เท่าที่คุณเคยจะรู้สึกมั่นคงในตัวเองเลย ตลอดเวลาที่ผ่านมาคุณอาจจะตามหา ไม่ว่าจะเป็นคำตอบในชีวิต หรือสิ่งที่คุณจะมีความสุขอย่างแท้จริง หรือการค้นหาตัวเอง หรือการหาความหมายของการมีชีวิตอยู่ของคุณมากแค่ไหนก็ตาม แต่ณปัจจุบันเตยมีความรู้สึกว่าคุณพบคำตอบที่ตามหา แล้วคำตอบนั้นอ่ะ มันอยู่ในตัวของคุณเองมาตั้งนานแล้ว มันเป็นอารมณ์นั้น มันเป็นพลังงานของคนที่หยุดไล่ล่า หยุดวิ่งตามสิ่งใดก็ตามแต่ที่มันไม่ ที่มันอยู่นอกเหนือภายในตัวคุณอ่ะ คุณกลับเข้ามาที่ภายใน แล้วคุณก็สงบนิ่งกับใจของตัวเอง คุณค้นพบคำตอบ ที่ไม่มีคำตอบ เออ มันเป็นอารมณ์แบบนั้นนะ มันเป็นอารมณ์ที่เหมือนกับว่า ในท้ายที่สุด คำตอบของทุกอย่างก็คือ ไม่จำเป็นต้องตามหามัน มันไม่ได้มีคำตอบที่ชัดเจน ขอเพียงแค่คุณรู้สึกว่า คุณได้ถึงจุดหมายที่คุณปรารถนาต้องการก็พอ เออ เป็น energy นั้น ร้อนแรงใน ในแง่ที่เหมือนเป็นความร้อนแรงที่ทรงพลังในการหยุดของคุณอะ จบแล้วที่เสาะหาอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะดูต่อ ว่าเป็นพลังงานของใครอีก เป็นพลังงานของใคร แปดดาบ คุณดูแปดดาบสิ เหมือนคุณแบบ ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในวันข้างหน้า แต่คุณแบบยิ้มรับอะเนี่ย คุณดูแปดดาบนะ ผู้หญิงคนนี้คือถูกปิดตามองไม่เห็นนะคะ ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า อยู่กับความไม่รู้ได้อย่างมีความสุข คุณณปัจจุบันอะไม่รู้จริงๆเว้ยว่าอนาคตที่เหลือของคุณจะเป็นยังไง แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นรอบตัวคุณ คุณไม่ได้ถูกความกังวล ความกลัว กักขังคุณเอาไว้อีกแล้วนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณสามารถที่จะอยู่กับสิ่งเหล่านั้นได้อย่างสบายใจ แต่มีความรู้สึกว่าเป็นพลังงานของคนที่ไม่ดิ้นรนไม่ตามหาสิ่งใดแม้กระทั่งคำตอบอะไรก็ตามแต่ เหมือนคุณอยู่ได้กับการไม่รู้อยู่ได้กับ ทุกสิ่งในตอนนี้เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีหรือว่าไม่มีอะไรก็ตามแต่ ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ตามแต่ เป็นพลังงานของคนที่แบบยิ้มมุมปากอะเออ ยิ้มมุมปากให้กับแบบทุกอย่างเลย คือกูไม่รู้กูยิ้มอะไรอะแต่กูรู้สึกว่า อันนี้แหละนะคะ <laughs> ที่คุณจะแบบใช้ชีวิตอยู่ energy นี้แหละนะ ตอนนี้แหละนะคะ เวอร์ชั่นคุณณปัจจุบันนี่แหละ คือที่นะคะ คือ คือที่สุดที่คุณตามหาอะดูต่อว่าเป็นพลังงานของใคร โอ้คุณดูดิ The Hangman ปกติ The Hangman อ่ะ มันจะเป็นเรื่องของแบบเออการแบบทุกข์ทรมาน การติดขัด การมองหาทางออกไม่ได้ การไม่สามารถออกจากสภาวะเดิม แต่ The Hangman นี้จ้า โอ้โห คือชิลมากนะคะ ต่อให้ต่อให้คุณอยู่ในสถานการณ์บีบคั้น หรือไม่บีบคั้น หรือเป็นสถานการณ์ที่คุณเลือก หรือไม่ได้เลือกอะไรก็ตามแต่นะคะ มันเป็นคำนี้ มันเป็นคำพูดนี้เว้ย ทุกแผนการของ มารซาตาน อืม ทุกแผนการนะคะของมารเข้าทางพระเจ้าหมดเลย เออ เป็นอารมณ์นั้น ไม่ว่าชีวิตอะมันจะอะไรยังไงนะคะ โอ้ยมันเข้าแผนของพระเจ้า มันเข้าแผนของการตื่นรู้ของคุณ มันเข้าแผนของการเกิดปัญญา มันเข้าแผนของการที่คุณจะได้แบบเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ สว่างแล้วอะเออ ค้นพบความจริงแล้วอะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันเข้าแผนการของการปลุกคุณให้ตื่นขึ้นมามีชีวิตที่แท้จริงทั้งหมดเลย ปลุกปัญญาให้คุณทั้งหมดเลย นี่เป็นพลังงานของคนที่ค้นพบปัญญาที่แท้จริง ที่ไม่จำเป็นต้องมีผู้รู้อ่ะ เออ ยิ่งกว่านะคะ เหมือนแสงสว่างแห่งปัญญา ซัดสาดทุกอย่างที่มืดมิดออกไปจริงๆ มาดูกันอีกนะคะว่า เป็นพลังงานของใครอีก วันนี้มีอัพระบบสมาชิกนะคะ ทั้ง ในพาส Cosmic Energy นะคะ ซึ่งเตยโพสต์ไว้ในชุมนุม YouTube แล้วนะ ลองดูได้นะคะ สนใจก็จอยได้ อ่ะดูสิ เป็นพลังงานของใครอีกนะคะ โอ้โห เป็นพลังงานของคนที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องใช้ชีวิตอ่ะ ก็ต้องทำงาน ก็ต้องหาเงิน ก็ต้องทำทุกอย่างเหมือนเดิม แล้วงานเยอะด้วยเนี่ย เป็นพลังงานของคนที่งานเยอะ โอ๊ย กูทำอะไรก่อนดีนะคะ มันเป็นอารมณ์นั้น ถ้าเอาจริงๆนะ คุณไม่ได้เคย แม้กระทั่งว่าคุณจะมีความวุ่นวายรอบตัว แต่คุณก็ยังมีเวลาสำหรับการมาอยู่กับความว่าง มาอยู่กับความนิ่ง มาอยู่กับช่องว่างที่จะช่วยให้คุณมองเห็นความจริงในสถาสถานการณ์เรื่องราวทั้งหมดในชีวิตของคุณ คุณเป็นคนที่มีความเข้าใจและใช้ชีวิตจริงๆมากๆ คุณไม่ได้แบบนั่งคิดนั่งมโนแล้วก็เดาไปเองเนาะ ประสบการณ์คือสิ่งที่สอนคุณ คุณเป็นคนที่ลงมือทำ และณปัจจุบันเนี่ย คุณก็มี มีอะไรหลายอย่างให้ทำมาก มีงาน มีการ มีเรื่องนั้นเรื่องนี้ คุณต้องทำ แต่คุณแบบชิลมากเลยนะ คุณแบบว่า คุณรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ต้องทำก่อนทำหลัง <laughs> หรือเอาง่ายๆคือคุณทำตามโฟลว์นั่นเองนะคะ ขอดูอีกหนึ่งใบสำหรับพลังงาน ของคนที่ผ่านมาจากคลิป random วันนี้นะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ โอ้ confirm ค่ะ งานหนักจริงค่ะ งานฉ่ำจริงค่ะ เนี่ยทำงานหนักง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 กจริงๆนะคะ มันมีเรื่องให้คุณจะต้องจัดการเยอะแยะมากมาย เป็นพลังงานที่ชัดเจนมาก มีอะไรให้ทำแน่นอน มีเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้คุณต้องเอ่อจัดการคลี่คลายต่างๆ อาจจะเป็นในเรื่องของการงานนี่แหละ การทำงานหนัก คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่มีอะไรดีไปกว่าการมีงานทำและมีเงินใช้แล้วอะ เออ ตอนเนี้ย แบบคุณแบบยิ้มอะ คุณยิ้มมุมปากอะ อารมณ์ประมาณว่า เออ ยังดี ยังโชคดี มีงานให้ทำ มีเงินให้ใช้ เป็นพลังงานของคนที่พึ่งพาตัวเองแน่นอนนะคะ ไม่ได้พึ่งพาคนอื่นนะคะ จริงๆ คุณ เพราะว่าเส้นทางของคุณอาจจะมาเพื่อให้คุณได้แบบฉายเดี่ยว เฉิดฉายและเป็นอิสระ ถ้าคุณเคยพึ่งพา ถ้าเส้นทางอะมันปูให้คุณพึ่งพาคนอื่นอะ คุณจะไม่เป็นเวอร์ชันนี้เว้ยคุณจะต้องพึ่งพาตัวเองค่ะ แล้วเหมือนกับเข้าไปอยู่ในชีวิตของผู้อื่น เพื่อให้ผู้อื่นเห็นว่าใครกันคะที่มันขาดใครไม่ได้ เออ อารมณ์นั้น แต่ตอนนี้เตยมีความรู้สึกว่าคุณชัดเจนในจุดยืนของตัวเองมากเลยนะคะ อ่ะ มาดูซิว่าวันนี้ข้อไพ่อยากจะบอกอะไรถึงคนที่พลังงานตรง มาดูกัน ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรถึงคนที่พลังงานตรง ไพ่อยากจะบอกอะไรคะ คุณมาถูกทางแล้วค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เคียงข้างคุณนะคะ นี่คือ The Hierophant ที่เป็นแบบผู้หญิงนะ นี่เป็น ดี วาย Goddess อีกแล้วนะคะ เป็นพลังงาน คนที่ใช้ชีวิตด้วยความรัก ใช้ชีวิตด้วยความถูกต้อง ใช้ชีวิตด้วยความซื่อตรง ใช้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์และจริงใจ เพราะฉะนั้นข้อความวันนี้ถึงคุณคือ คุณมาถูกทาง คุณคุณทำถูกต้องแล้วนะคะ คุณก้าวข้ามผ่านสิ่งที่มันยากที่สุดในชีวิตเรียบร้อยแล้ว ชีวิตของคุณจากเนี่ย อ้าวทำไปเล่นนะ จะโรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะ อืม คุณต้องเปลี่ยน mindset ก่อน คนที่ผ่านมาจากคลิป random วันนี้มันถึงเวลาเปลี่ยน mindset ละ มันถึงเวลาทำต้องมี mindset ที่มันชิลละ ต้องมี mindset ที่มันเบา mindset ที่มันสบายๆแล้วนะคะไพ่อยากจะออกออกมาบอกคุณว่า เฮ้ย ถ้าที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันมันยากมากเลยอะกว่าจะได้มาแต่ละอย่าง กว่าที่คุณจะผ่านชีวิตของคุณมาในวันนี้ คุณต้องเจอเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น หนักหนาสาหัสกว่าจะได้ สิ่งที่คุณกำลังได้ในตอนนี้ แต่นะคะไพ่ออกมาบอกเลยค่ะ ถึงเวลาเปลี่ยน mindset แล้วค่ะ ถึงเวลายกระดับความคิดขึ้นไปว่า เฮ้ย จากเนี้ย คุณจะได้อะไรมาง่ายๆล่ะ เพราะมันเหมือนกับว่าคนเราลำบากวันนี้สบายวันหน้าเรื่องจริงคุณ เหมือนเราทำเหมือนเราทำสิ่งที่ยากอะ เมื่อเราใช้ชีวิตในโหมดที่ยากที่สุดแล้วอะเออ เหมือนเราแบบเขาเรียกว่าวิชาชีวิตปราบเซียนอะพอเราใช้จบแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็เหลือแต่อะไรง่ายๆป่ะ เออ เหลืออะไรแต่ชิวๆป่ะ เหมือนแบบมันถึงเวลาที่ทุกอย่างอะ จะพลิกผันแล้วนะคะ มันไม่ได้มีคำคมไหน มันไม่ได้มี mindset ไหน ถูกต้องตลอดเวลาเว้ย มันแค่มันถูกจังหวะกับชีวิตของคุณแค่ช่วงไหน แค่นั้นเอง แล้วเต้ยมีความรู้สึกว่า คุณจะได้อะไรมาง่ายๆแล้วจ้า ฮัลโหล universe จ้า อ่ะ ดูสิ ข้อความวันนี้ถึงคุณ เนี่ย เชื่อหวยเรียงไหม เชื่อ เชื่อหวยเรียงหรือยังคุณดู ฮัลโหล เมื่อกี้พูดอะไร ฮัลโหล universe universe ออกเลยค่ะ ไพ่ The Magician แล้วก็ไพ่ The Hierophant เป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และ Universe ค่ะ ทุกอย่างค่ะ ที่คุณนับถือ ทุกอย่างที่คุณเชื่อว่าเป็นพลังหนุนนำ ออกตัวแรงขนาดนี้ มาขนาดนี้ confirm ข้อความที่เตยพูดไปขนาดนี้ จากเนี้ยคุณจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดทุกอย่าง มันจะมาเร็วมาก คุณจะได้ทุกอย่างมาง่ายๆ สบายๆ ชิลๆแล้วค่ะ มัน flow แล้วค่ะ คุณไม่ต้องแบบไปพิสูจน์เอ่ยใดแล้ว เพราะพลังงานคุณณปัจจุบันคุณก็ไม่ได้พิสูจน์อะไรแล้วนะคะ คุณปล่อย คุณปล่อยวาง คุณแบบเออช่างแม่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ได้พิสูจน์คุณค่าตัวเองกับ ใครอะเออ มาได้แบบไม่ต้องไม่ไม่ต้องทำดีเพื่อให้ใครมารัก ไม่ต้องพิสูจน์อะไรตัวเองแล้วอะ จักรวาลก็จะให้คุณโดยที่คุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรเหมือนกัน คุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีงามทั้งหมด คุณจะได้ทุกอย่างมาง่ายๆ คุณคิดแล้วมันจะเกิด คิดแล้วมันจะดลบันดาล คุณกำลังจะได้เจอกับชีวิตที่ดีงามแบบแบบสับอะแบบตัวแม่แบบตัวแดดอะเออแบบตัวมัมตัวแดดที่แท้จริงอะ จริงนะคะ คุณดูไพ่ดิคะ โอ้โห เสื้อแดงมาเลยนะ สีแดงเป็นสีของความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกถูกจริตถูกใจกับสีแดงนั่นใช่เลยค่ะ คือตัวคุณที่กำลังรุ่งโรจน์ค่ะ ตัวคุณที่กำลังจะก้าวไปข้างหน้าแบบชิวๆ เห็นไหม พอพูดว่าชิวๆ คุณนี่คือเก้าถ้วยค่ะ เรียกได้ว่าความสุขเนี่ยมันอิ่ม มันอิ่มความสุขจนแบบจะล้นออกมานอนตะแคงยังไม่ได้เลยนะคะ มีความสุขมากอยากได้อะไรได้นะคะ จริงๆ อยากได้อะไรได้ คิดปุ๊บมาปั๊บ คิดปั๊บมาปุ๊บ ยังไม่ทันได้คิดก็มาแล้วอะ เออ ท่วมท้นจริงๆนะคะ ท่วมท้นไปด้วยปัญญาที่แท้จริง ปัญญามองเห็น มองเห็นความทุกข์แล้วก็เออวางมันได้อะ เออ เราไม่ต้องไปรู้อะไรเยอะหรอก แค่รู้ว่าเราทุกข์ด้วยเรื่องอะไร แล้วมีปัญญาวางมันลงแค่นั้นอะ คุณก็โคตรเจ๋งแล้ว จริง นะคะ มาดูต่อ ว่าไพ่อยากบอกอะไรถึงคุณในตอนนี้ ไพ่อยากบอกอะไรคะ ไพ่อยากบอกอะไร อุ้ยกระดิก จากเนี้ยกระดิกนิ้วก็คือมาแล้วจ้ะ come on come on ได้มาง่ายๆ ดึงดูดมาง่ายๆค่ะ ไม่ต้องเหนื่อยยากลำบากกายเหมือนที่ผ่านมานะคะ โอ้ยแต่ก่อนนี้นะ ต้องพิสูจน์ตัวเองแล้วพิสูจน์ตัวเองอีกว่าฉันไม่ได้เป็นอย่างนั้น กว่าจะได้ความรักมาสักสักแบบนิดนึงอะจากผู้คนอะแค่เนี้ย แค่เนี้ย ทำอย่างพิสูจน์อย่างหนัก เพื่อให้ได้ความรักมาแบบไม่ถึงแบบปลายเล็บอะ ไม่ ไม่ถึงขี้เล็บอะ แต่จากนี้ค่ะ คุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณได้ความรักท่วมท้น จากผู้คนที่เขารักคุณจริงๆ จริงๆ จักรวาลรักคุณมาก จักรวาลจะเปย์คุณ เปย์ด้วยความสุข เอาความสุขที่แท้จริงของคุณอะมาให้คุณจนล้นอะอือหือ จนแบบ แล้ว แล้วไม่มีใครมาแย่งด้วยนะคะ ไม่มีใครมาแย่งความสุขส่วนตัวนี้ของคุณเนี่ยนะคะ เพราะมันไปหมดแล้วค่ะ อ่ะ ดูต่อนะคะ มาดูซิ ข้อความจากไพ่ โอ้โห คุณเอ๋ย มันคือแบบสุขสบายชีวิตที่สุขสบายนะคะ แบบทุกอย่างเอื้ออำนวยให้คุณมีชีวิตที่ง่ายและดีและคู่ควรและมีความสุขนะคะ จากเนี้ยคุณจะไม่เหนื่อยแล้วนะ คุณจะไม่ต้องเหนื่อยอะไรอีกเลย คุณจะได้ทุกอย่างมาเหมือนกับใจสั่งมา เออ จักรวาลสั่งให้ ก่อน ก่อนที่คุณจะร้องขอนี่จักรวาลเอามาให้คุณแหละ เอามาให้คุณก่อนที่คุณจะแบบรู้ตัว เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามแต่ที่คุณทำอยู่ในตอนนี้นะคะ ผลลัพธ์มันจะจึ้งมาก มันจะคุ้มค่ามาก จะมีชีวิตที่พรั่งพร้อมบริบูรณ์ในความสุขในชีวิตของคุณ คุณมีความสุขกับอะไรคุณจะได้มัน ถ้าคุณมีความสุขกับการที่มีเงินมีทองมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง เอ่อ บริการครบครัน คุณจะได้มันมาค่ะ คุณดูชีวิต คุณดูชีวิตที่แตกต่างสิคะ ชีวิตก่อนหน้านี้ค่ะ เป็นไรคะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้ที่จะลงสู่ฝาโลง แต่ชีวิตใหม่นะคะ เฉิดฉายลอยเหนือทุกผู้ทุกนามไปเลยนะคะ อ่ะดูต่อ ทีนี้นะคะ อ่ะ Universe และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากบอกอะไรเพิ่มเติมให้กับคุณ เพราะไพ่ขึ้นมาจึ้งมาก ไพ่ขึ้นมาจึ้งมากค่ะ จะอ่านเป็นอย่างอื่นได้อย่างไรคะ ใน part แบบนี้ลงแค่ใน YouTube นะคะ แต่ว่าในช่องทางอื่นๆ ก็จะมีคลิป random อื่นๆด้วย ฝากติดตามด้วยนะ อ่ะดูสิสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไร อือหือเพราะคุณมีดวงตามองเห็นความจริง คุณมีดวงตาเห็นธรรมนะคะ คนที่จะมีดวงตามองเห็นความจริง และมีดวงตาเห็นธรรม จะต้องเป็นคนที่ไม่หลอกตัวเอง ไม่หลอกผู้อื่น มีศีลถือศีลครบนะคะ เออ ไม่ ไม่ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่โกหก ไม่ประพฤติผิดในกาม อ่า แล้วก็อะไรกันวะ ไม่ดื่มของมึนเมาใช่ไหม ครบยังวะ ครบห้าข้อยัง <laughs> เออ เพราะว่าคนเราอ่ะทำไมเขาถึงให้ถือศีล เพราะว่าถ้าเราอ่ะไม่ไม่ทำไม่ไม่ทำบาปอ่ะ ไม่ทำบาปคือไม่ทำบาปเพิ่มอ่ะ เออ นั่นแหละเราค่อยเราถึงจะมีปัญญาถึงพร้อมมองเห็นความจริง แล้วหลุดออกจากสิ่งที่มันเป็นภาพลวงตานะคะ จักรวาลบอกว่านี่คือของขวัญ ของขวัญของคนที่ภาคเพียร ของขวัญของคนที่ตามหาความจริง ของคนที่แบบ ทุ่มเทพยายามอ่ะ คือคุณขยันมากนะคะ ในการที่จะ มองความจริงในตนน่ะ ขยันมากที่จะมองหา สิ่งที่จะช่วยตัดม่านหมอกแห่งความทุกข์ ตัดม่านหมอกแห่งการแบบ เอ่อ อยู่ในวังวนที่มัน ที่มันบดบังแสงแห่งปัญญาหรือแสงในตัวคุณ เตยมีความรู้สึกว่าจักรวาลนะ จะให้ โชคทางการงานกับคุณ เพราะฉะนั้น คุณเป็นคนขยันอยู่แล้ว คุณเป็นคนชอบทำงานอยู่แล้วนะคะ ทำต่อค่ะ เพราะสิ่งที่คุณทำนับจากเนี้ยมันจะคนละ energy เมื่อก่อนน่ะขยันแทบตายนะคะ เงินไม่เหลือเลย อุ้ยทองร้องนะคะ ขยันแทบตาย เงินไม่เหลือเลย จากนี้นะคะ เงินแบบ ขยันเท่าเดิม แต่เงินมากขึ้น มัน มันเลยกลายเป็นว่า เออ ทำน้อยรวยมาก คุณไม่ได้ทำน้อยลงหรอก คุณทำแม่งเท่าเดิมแหละ คุณทำงานหนักเท่าเดิมแหละ แต่ผลลัพธ์มันจึ้ง ผลลัพธ์มันคือแบบ พรั่ง พรั่งพรูอ่ะ เนี่ย เพราะว่าเขาให้โชคให้ลาภคุณนะคะ โชคจากการงานนะ ถ้าเตยดูจากหน้าไพ่นะคะ โชคจากการลงมือทำ อืม ขอดูอีก ว่าไพ่อยากจะบอกอะไร อุ๊ย กินรอบวงนะคะ แต่พูดเลยว่าสิ่งดีๆ พลังงานของคนที่ผ่านมาจากคลิป random วันนี้นะคะ สิ่งดีๆทั้งหมดคุณกินรอบวง เพราะอะไร มันไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็น energy นี้ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะแบบ มองเห็นความจริง มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงปัญญานะคะ เห็นการรู้แจ้ง มันไม่ใช่ มันน้อย มันน้อยมาก เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งดีๆ สิ่งที่ ใครๆก็ต้องการอะมันก็ต้องแลกอะค่ะก็ต้องแลกกับความไม่รู้ก็ต้องแลกกับอวิชชาก็ต้องแลกกับอะไรที่มันแบบเออเป็นม่านหมอกบังตาต้องแลกความบาปออกไปแลกบาปออกไปคือต้องไม่ทำบาปเลยอะนึกออกปะต้องแบบเป็นอย่างนี้เป็นเวอร์ชั่นนี้ถึงจะได้แบบสิ่งดีๆแล้วกลายเป็นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่ายิ้มยิ้มหวานได้เลยจ้ะสิ่งดีๆเดี๋ยวมากมายก่ายกองที่ใครจะมาเอาก็ได้แต่ต้องกล้าแลก ต้องกล้าแลกความชั่วของตัวเองและความชั่วของผู้อื่นออกไปค่ะไม่เก็บไว้อะไรเงี้ยแล้วคุณได้หมดค่ะโอ้โหคุณไปขนเอาเลยจ้ะเงินเท่าไหร่ความสำเร็จเท่าไหร่สิ่งดีงามเท่าไหร่ไปขนเอาเลยจ้ะขนไหวแค่ไหนก็คือขนเลยแล้วคุณก็ถูกเทรนมาให้แบกขนเก่งอยู่แล้ว <laughs> ขนเก่งอยู่แล้วนะคะขนของเก่งนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นค่ะโอ้ยคุณรับทรัพย์รับมงรับสิ่งดีๆแน่นอนจ้าขอดูอีกนะจ๊ะ ว่า ไพ่อยากบอกอะไรถึงคุณในตอนนี้อีก ไพ่อยากบอกอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไร อืม เดี๋ยวเตยขอเปิดอีกหนึ่งใบหุยคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าคุณ คุณจะได้ อนาคตที่คุณหมายมั่นตั้งใจแน่นอนอนาคตที่คุณคิดว่ามันยากมันเย็นมันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นของคุณแน่นอนมันชัดเจนแล้วนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยให้ความฝันของคุณเป็นจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะทำให้ความปรารถนาของคุณเป็นจริงต่อให้บางคนเพิ่งเริ่มต้นเพิ่งเริ่มสตาร์ทการใช้ชีวิตในเส้นทางที่ใช่นะคะตรงกับความรู้สึกหรือว่าเพิ่งได้เริ่มต้นเป็นอิสระอะไรก็ตามนะคะคุณเดินไปถึงสิ่งนั้นแน่นอนเพราะว่าจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าโอ้โหคุณเตรียมติดปีกบินได้เลยมันชัดเจนแล้วทุกอย่างอนาคตที่คุณที่คุณมองเห็นที่เป็นภาพที่งดงามในชีวิตของคุณมันชัดเจนมันชัดเจนมากว่ายังไงมันก็จะเป็นของคุณของของคุณเพราะอะไรคุณไปขนเท่าไหร่ก็ได้ค่ะการสมความปรารถนาต่างๆนะคะอ่ะ ทีนี้นะคะขอดูหน่อยว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติม หนึ่งใบสุดท้ายนะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมนะคะ เห็นไหมอัศวินสำรับเนี้ยมันเป็นเหมือนอัศวินที่แบบหยุดนิ่งอะ เอ่อไพ่อยากบอกคุณว่า คุณ ตัดสินใจถูกต้องแล้ว อย่าเปลี่ยนใจจงมุ่งมั่นจงแน่วแน่ในสิ่งนี้อย่าให้อะไรมาทำให้คุณไขว้เขว อย่าให้อะไรมาทำให้คุณรู้สึกว่า หรือคุณจะต้องตัดสินใจใหม่คุณตัดสินใจแบบถูกต้องไม่มีอะไรผิดพลาดเลยสักเรื่องเดียวความตั้งมั่นตั้งใจ ที่คุณมีการมองเห็นภาพชัดการเคลียร์ในเรื่องอะไรก็ตามแต่มันถูกต้องนะคะขออีกหนึ่งใบ หุย สองใบ ขออีกอีกใบหนึ่งแล้วกันนะคะเออโอเค บอกใบเดียวเปิดเลยเพราะว่าแบบอยากอยากอยากอ่านอะเออ ถามว่าอะไร คือแต่มีความรู้สึกว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณเพิ่มเติมคือ คุณคู่ควรที่จะมีความสุขอะอะไรก่อนหน้านี้มันให้ความสุขคุณไม่ได้ เพราะฉะนั้นการที่คุณตัดสินใจเดินออกมา การที่คุณตัดสินใจที่จะเลือกตัวเอง รักตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วปล่อยวางอดีตไป จะทำให้คุณได้มีความสุขอย่างแท้จริง ในท้ายที่สุดแล้วว่าคุณจะขอบคุณตัวเอง คุณจะขอบคุณอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้คุณตัดสินใจแบบวันนี้ เพราะฉะนั้นอย่าเปลี่ยนใจค่ะ เพราะการตัดสินใจของคุณกำลังทำให้คุณไปสู่การเริ่มต้นใหม่ที่แท้จริง ที่มันเป็นการเริ่มต้นใช้ชีวิตตามเหตุผลของการเกิดมาของคุณแบบจริงๆนั่นเองก็ครบถ้วนนะคะสำหรับคลิป random วันนี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังรับชมอย่าลืมกดติดตามให้กับเตยด้วยนะคะทุกๆวันเสาร์สองทุ่มเรามาเจอกันในไลฟ์สดหน้าเพจนะ Motoey Candle ก็ใครสนใจอะไรก็สามารถแอดไลน์แอดแม่หมอเตยทักเข้ามาสอบถามไม่ว่าจะเป็นคอร์สเรียนไพ่ยิปซีเทียนหอมหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ